สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมอยู่กับช่องวันว่าง Channel เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแบ่งปันแนวคิดการทำเกษตรง่ายๆนะครับ สำหรับการทำสวนบริเวณนี้นะครับผม ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะครับผมสำหรับบริเวณ โซนหน้าสวนนะครับผม ก็จะมาแบ่งปันไอเดียง่ายๆนะครับในการทำสวนว่าสิ่งแรกนะครับที่เราควรรู้คืออะไรนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับก็จะมี พื้นที่นะครับ เราต้องรู้จักพื้นที่ของเราก่อนนะครับ ว่าเราจะปลูกอะไรบริเวณไหนนะครับ อย่างเช่นในสวนของผมนะครับ ลักษณะพื้นที่จะ มีความลาดชันนะครับ ก็จะมีเป็น ทุ่งนาเก่านะครับ จะเป็นทุ่งนาเก่านะครับ บริเวณนี้ซึ่งมันก็จะมี ระดับ พื้นดินนะครับที่ต่างกันนะครับ อย่างโซนตรงนี้นะครับจะเป็นคันนานะครับผมคันนาซึ่งผมตอนนี้ก็ปรับเป็น ระดับเดียวกันแล้วนะครับ กับ ในส่วนของนาด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ จะทำเป็นสวนนะครับผม ครับสำหรับ ต้นไม้นะครับ พืชผัก แรกๆเลยนะครับ ที่ผมเอามาลงปลูกก็จะเป็นพืช ที่ติดง่ายโตเร็วนะครับ เพื่อที่จะเอามาเป็นพี่เลี้ยงให้กับ ต้นไม้อื่นๆก่อนนะครับ เช่นคะน้าเม็กซิโกนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยนะครับ กล้วยหลายๆสายพันธุ์นะครับ ที่มีในสวนในโซนข้างหลังก็เอาขยายพันธุ์มาข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีข่านะครับ โซนด้านล่างนะครับ ผมก็จะปลูกเป็นข่านะครับ ผมซึ่งใครมีพืชผักอะไรนะครับ ที่พอจะปลูกได้ก่อนเป็นพี่เลี้ยงก่อนนะครับ ก็สามารถปลูกได้เลยนะครับ ผม ในช่วงหน้าฝนนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำเป็นหลุมปลูกแบบปราณีตนะครับ ผม ก็กำลังวางแนวปลูกต้นไม้ไว้นะครับ บริเวณคันนาตรงนี้นะครับผม ครับ ในหลุมนะครับก็จะขุดลึกประมาณ 60 คูณ 60 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็หญ้าที่ถากถางออกมานะครับ ผมก็จะเอาลง หมักในหลุมปลูกก่อนนะครับ ผมหมักไว้ประมาณ 1 เดือนนะครับ ให้เศษหญ้าย่อยสลายนะครับ แล้วก็จะเอาดินนะครับกลบเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำนะครับสำหรับ ปุ๋ยหมักในหลุม ก็จะเกิดเป็นปุ๋ยหมักในอนาคตนะครับ ผมเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้ที่เราปลูกครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะปลูก ชะอมนะครับ เพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับต้นผักหวานป่าในอนาคตนะครับ ชะอมปลูกง่ายๆนะครับ ใช้วิธีการปักชำนะครับ ดูครับหลุมปลูกแต่ละหลุมก็จะ หมักเศษวัชพืชนะครับ เศษหญ้านะครับ ที่ถากถางออกมาได้นะครับ หมักไว้ก่อน ครับปลูกชะอมปักชำก็ง่ายๆครับผม มีรอยเท้าครับผม พรวนดินแล้วก็ ปักชำแล้วก็กดให้แน่นนะครับตอนนี้ผมเหยียบเลยนะครับ กดให้แน่นรดน้ำให้ชุ่มครับผม วันนี้ก็พายุเข้านะครับ ฝนดูเหมือนว่าจะตกผมก็เลยปลูกต้นไม้ไว้หลากหลาย เพื่อ ที่จะไม่ต้องเปลืองน้ำนะครับ เวลา ปลูกเสร็จนะครับ ก็ไม่ต้องมารดน้ำตอนนี้ฝนก็กำลังรินๆนะครับ ฝนกำลังโปรยปลายลงมาเลยครับ นี่ครับ จะมีกล้วยนาคนะครับ กล้วยนาคกล้วยน้ำว้ากล้วยหอม ข่านะครับ แล้วก็จะมีดอกไม้ที่เห็นก็จะเป็นพุทธรักษาครับ มีสีเหลืองแล้วก็สีแดงนะครับ พุทธรักษา กำลังติดดอกครับกำลังออกดอกเลย ตรงนี้ก็เป็นคูสระนะครับ คูสระซึ่งดินที่ขุดออกมานะครับ สภาพดินก็ยังเป็นดินเหนียว ผสมกับดินทรายนะครับ ผมก็ใช้ ถั่วลิสงนะครับ มาปลูกเพื่อปรับสภาพดิน ตอนนี้ถั่วลิสงก็กำลังงอกครับผม ส่วนคันข้างบนนั้นก็จะเป็น กระเจียวหวานนะครับ แล้วก็ เหลืองๆดอกเหลืองๆใบเหลืองๆนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ก็ปลูกแซมๆกันไว้ คะน้าเม็กซิโกครับผมติดง่าย แล้วก็เป็นผัก พื้นบ้านนะครับ เป็นผักกินยอดนะครับ เราก็ไม่ต้องไปซื้อผักคะน้า เก็บผักคะน้าเม็กซิโกตัวนี้นะครับ ผัดกินได้เหมือนกันนะครับ ผัดน้ำมันหอย ใส่ไข่ใส่ เนื้อหมูหรือ ปูก็ได้นะครับ ปูนาผัดใส่แล้วก็ใส่ไข่ ก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ผัดใส่หอยเชอรี่ก็ได้ครับผม เป็นอาหารให้กับหอยเชอรี่ในสระ เล็กๆนี้ด้วยนะครับ ครับ ข้างในก็จะเป็นสระน้ำครับ วันนี้ก็มาอัปเดตสวนหน้าบ้านนิดนึงครับผม ซึ่งผมก็กำลังจะ เริ่มปลูกนะครับผม แล้วก็เผื่อว่าจะได้เป็นไอเดียให้กับพี่น้องนะครับ ที่รักการปลูกนะครับ สนใจการทำสวนทำเกษตรนะครับ เพื่อที่จะ มี อาหารนะครับ ไว้รับประทานในครัวเรือนนะครับ เป็นพืชผักสวนครัวนะครับ วันนี้นะครับก็จะปลูกเป็นไผ่ กิมซุงนะครับ ที่ผม ชำไว้ในถุง ลองเลี้ยงรากไว้นะครับ ว่ามาดูกันครับว่า รากไผ่นะครับ มีการขยายเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ผมชำไว้ประมาณ เกือบ2 สัปดาห์ครับ ดูครับ ยังสดแล้วก็เริ่ม แทงแหนงนะครับ แทงใบนะครับ แทงตาใบออกมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรากแล้วก็ ดูหลุมปลูกง่ายๆนะครับ ก็เป็นหลุมปลูกที่ผม ใช้ปลูกต้นไม้ในสวนเกือบทุกต้นเลยนะครับ ผมจะใช้ลักษณะการปลูกแบบนี้นะครับ ใช้เศษวัชพืชนะครับ เศษหญ้ารองก้นหลุมก่อน แต่ตัวนี้เป็นไผ่นะครับ ผมก็ไม่จำเป็นต้องหมักนะครับ เวลาเราปลูกต้นไม้นะครับหญ้ารอบๆนะครับ ก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ ผม สามารถ ถากถางมารองก้นหลุมได้นะครับ ผมเป็น ครับ ผมก็ปลูกในถุงชำปกตินะครับแต่เพียงแต่ว่าผมใช้เป็นถุงพลาสติกนะครับมาหุ้มอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนกับการควบแน่นนะครับมาดูกันครับว่ารากเขาขยายไปถึงไหนแล้วครับผม ดูครับท่านผู้ชม รากไผ่นะครับ ชำแบบนี้นะครับติดออกรากดีเหมือนกันนะครับผม เราไม่ต้องไปตอนกิ่งให้ยากเลยนะครับผมเพียงแต่ เราตัด กิ่งของไผ่นะครับมาชำลักษณะแบบนี้ก็สามารถ ออกรากได้ดีเหมือนกันนะครับดูครับ รากเต็มเลยครับผม ดินปลูกตัวนี้นะครับก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับแล้วก็ผสมกับดิน ก็จะมีแกลบเก่าด้วยนะครับผม ดูรากที่ได้ครับผม2 สัปดาห์ พร้อมปลูกเลยครับ ครับผมแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ การปลูกไผ่กิมซุงนะครับ ไผ่กิมซุงหรือตงลืมแล้งนะครับ ผมก็ปลูกไว้อีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้จะเป็นกิ่งตอนนะครับ กิ่งตอนที่รองใช้ขุยมะพร้าวนะครับตอนกิ่ง ก็กิ่งนี้พ่อเลี้ยงนะครับส่งมาให้จากทางยโสธรนะครับกิ่งนี้นะครับ สวนของพ่อกลนะครับก็ส่งมาให้จากทางยโสธรนะครับ เป็นสวนของ พ่อนะครับ แม่ลงมาฉีดวัคซีนนะครับก็ เอา พันธุ์ไผ่ลงมาด้วยนะครับเป็นไผ่ กิมซุงเหมือนกันนะครับอีกกิ่งนึงนะครับ กิ่งนี้ผม ขอตัด กิ่งมานะครับผม ก็ลองเอามาชำไว้นะครับก็ออกรากดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องตอนก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับจากสำหรับต้นไผ่นะครับ ใช้วิธีการปักชำนะครับ แล้วก็ควบแน่นด้วยถุงพลาสติกนะครับ รัดให้แน่นนะครับ ไม่ให้อากาศเข้า ครับก็เป็นแนวคิดไอเดียการทำสวนง่ายๆนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าสวนนี้ จะมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับแนวคิดไอเดียการทำสวนง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ศึกษาพื้นที่ก่อนนะครับว่า เราจะปลูกอะไรบริเวณไหนนะครับผมแล้วก็วางแนวนะครับ วางแนวการปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็ ไม้ที่ชอบน้ำ ก็ปลูกในที่พื้นที่ต่ำนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับ สวัสดีครับ